Now, we have 3 3-minute rounds of atomweight Muay Thai. Introducing first, fighting out of the blue corner, training out of Sor Salacheep, representing Thailand. And introducing opponent, fighting out of the red corner, training out of Sor Kit Rung Rong, with a fight record of 43 wins and 8 losses, 84% win rate. Representing Malaysia,
Rifdean Masdor จากมาเลเซียเจอกับ เบอร์หนึ่งสอสละชีพจากประเทศไทย รูปร่างครับเบอร์หนึ่งได้เปรียบความส่วนสูง พอสมควร หมดยกแรก ทีนี้น่าจะไม่ครบยกครับ ครับเบอร์หนึ่งศอกไปแล้ว โอ้โหเบอร์หนึ่งโอ้ยเอาครับบวกกัน ดีนก็ยังป้องกันตัวดี มีอาวุธเป็นชุด ครับเอาครับ Rifdean กดมาตี หน้าแทงครับเบอร์หนึ่ง รับ นะครับ ดีนจะเล่นวงในกับมวยไทยก็ต้องดูหน่อยครับ Rifdean ฮุกซ้ายแทงเข่า โอ้โหมีสลับการด้วยครับ Rifdean เบอร์หนึ่งดักต่อยซ้าย โอ้ยหมัดหมุนครับไม่โดน แทงเข่าทุบแม่ จะหมัดก็ไม่หมัดจะศอกก็ไม่ศอกครับเบอร์หนึ่งจังหวะเมื่อกี้เอ้าไม่จะศอก เสียหลักล้มครับ Rifdean ยังไม่ผีผามยังไม่ตกใจ เบอร์หนึ่งออกอาวุธยังออกไม่โดน Rifdean ครับ แทงเข่า ตี รัดตีตี เทครับโอ้โห Rifdean เทลูกนี้ครับ ทุ่มลงมาเลยครับ ครับบวกกันแทงเข่า โอ้ เบอร์หนึ่งออกอาวุธแต่ว่ามันไม่เป็นหมัดไม่เป็นศอกมันออกทุบๆ เอามีใช้ไหล่กระแทก เบอร์หนึ่งบอกจะมากินชามาเลฟ น่าจะไม่ง่าย พี่เลี้ยง Rifdean โบกให้เดินครับ
30 seconds left in the first round.
30 วินาทียกแรก โอ้โห เบอร์หนึ่งแล้วออกอาวุธอะไร เอาโดนศอก ไอ้กระโดดค้ำเชือกไว้ Rifdean ยิ้มแล้วครับ ยกแรกครับ Rifdean มาเล่นวงในแล้วครับ Rifdean เล่นเร็วครับมาปั้มวงในกรรมการปล่อยให้ตีด้วย Rifdean ผลักออกไป ตีหันหลังเบอร์หนึ่งก็ไม่เอาทีครับเอง เอาครับแม่ Rifdean โดนหมัดซ้ายเบอร์หนึ่งไป โอ้ย โอ้ ออกเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นอันแล้วเบอร์หนึ่ง Rifdean รัดคอ เบอร์หนึ่งเอามือปิดหน้าเลยครับ เบอร์หนึ่งเอามือปิดหน้าเลยครับโอ้โห ไม่ได้ครับวงใน ล่างครับเบอร์หนึ่งเตะล่าง นะครับเบอร์หนึ่งมายกนี้ดีครับ โอ้ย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  โดนหมัดหมุนครับ จับเชือกหมุนด้วย เอาแล้วครับเอาแล้วไม่มียังไงยังไงเอามั่วครับ มั่วแล้วครับ เบอร์หนึ่งออกมั่วแล้ว โอ้ยเดินเข้ามาต่อยเตะซ้าย เอาเข้ามุม ครับ ตี ตี ต่อยท้องเอาเบอร์หนึ่งลงครับ เอาครับเตะต่อย ออกท้องครับมีอาการท้องครับท้องมีอาการแล้วครับเบอร์หนึ่ง เอาเวียงซ้ายเอาแทงเข่าแทงเข่า แหมรัดเอาไว้ครับอาการจับแยก มันจุกมันจุก ริฟดีน ได้จังหวะ เอาเดินลุยเข้าไปตี ริฟดีนศอกขวา โอ้ย โอ้ โอ้โหติดเอาบิดหน้าแทง เอาครับมีสู้ครับมีสู้ครับเบอร์หนึ่ง เอาเวียงมาซ้าย ยกสุดท้ายครับยกสาม เบอร์หนึ่งโดนนับไปเมื่อกี้ครับอยากชนะก็ต้องได้นับคืน เอาอะไร ถอยมาเอา เบอร์หนึ่งเตะซ้ายเข้าท้อง เอาก็ อุ้ย โอ้ยกระโดดเตะเลยครับ เอาครับเบอร์หนึ่ง จะเอาให้นับให้ได้ครับ เข้าศอก รีบดีนเตะ เอาทีบเอารีบดีนช็อตไปดื้อๆครับ เจอลูก <laughs> ครับ เอาครับเอาครับเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งจะเอาไงยังไงไอ้ท้องเอาท้องท้องเอาท้องมีอาการเหมือนกันครับรีบดีน เอาเบอร์หนึ่งตีศอก รีบดีนเหมือนจะหมดครับ รัดเอวโอ้ย เหวี่ยงเข้าเชือกไปครับ รีบดีนหมดแล้วครับ เอานิ่งนิ่งรีบดีนนิ่งครับ เบอร์หนึ่งไม่ตามครับ เบอร์หนึ่งไม่ตามครับ รีบดีนหมดแล้วครับเรือเบอร์หนึ่งไม่ตาม เอาเตะเข้าเอว เอาศอก เอาครับเต้นแล้วครับ รีบดีนเต้นแล้วครับ เอาต่อยเอาโดนศอกครับ รีบดีนยังไม่ลงครับรีบดีนถอย ตีกันเชียงไปแล้ว ผลักออกไปครับแหมรีบดีนหมดครับ รีบดีนหมดครับ รีบดีนรู้สึกจะมีปัญหาแขนซ้ายมีปัญหาหรือเปล่าเอาเดินหนีนะครับ แขนซ้ายรีบดีน ไม่ตามครับ ถอยครับโอ้โหโอ้โห ถอยกลับมาเลยนะครับถอยกลับมาเลยนะครับถอยกลับมาเลยนะครับ เอาศอก เบอร์หนึ่ง ใกล้จะหมดยกแล้วครับรีบดีนมองเวลา
Ladies and gentlemen, after 3 rounds of battle, we turn now to the judges' scorecard.
ผลการแข่งขันออกมาแล้วครับ
Your winner, by way of majority decision,
คะแนนเสียงข้างมากครับ
Rifdean
Rifdean Masdor ครับ คะแนนเสมอกันแต่ Rifdean ได้นับครับ คะแนนรวมเสมอกัน Rifdean ได้นับกรรมการเลือก Rifdean Masdor ครับ คะแนนรวมเสมอกัน คะแนนรวมเสมอกัน